สวัสดีครับ วันนี้ดาไม่อยู่นะฮะ น้องดูอา อยู่กับผม ตอนนี้น้องดูอากำลังอ่านหนังสือดู
อ่ายิ้ม
อ่าอ่านเห็นไหมเห็นไหมน้องว่าอะไรนะเมื่อกี้ ตอนน้องกำลังทำอะไร อ่านเห็นไหม น้องกำลังอ่าน น้องอ่านอะไร ฮะ ไหนไหนหนังสืออะไร กู น้องมาแย่งทำไม นี่หมามีก็ไม่อยู่หมามีอยู่ไหนไม่รู้ หมามีไม่ได้มาด้วย น้องอยู่กับอาบี น้องอยู่กับอาบี ใช่ไหม
มี
มีเห็นไหม มีไม่อยู่นี่
แม่
แม่แต่แม่อยู่ อ่าวันนี้ดาไม่อยู่นะฮะอ่าผมเลยต้องต้องเลี้ยงไม่จริงๆแล้วแม่แม่เลี้ยง ผมไปช่วยแม่ มากกว่า แล้วก็ หลังจากนี้ผมว่าผมกำลังจะทำ จะทำ vlog นี่ดูพ่อพ่อต้องถ่ายแอบแอบถ่ายพ่อแอบถ่ายพ่ออ่าทำไมนะ พ่ออ่าน พ่อเก๊กเลยเหรอพ่อเก๊กเหรอ <laughs> พ่อเก๊กเหรอ เอ๊ะ โอ้ยิ้มเลยใช่ไหมยิ้มหวานเลยใช่ไหม ถ้าใครยังไม่รู้นะฮะนี่คือเดือนบวชนะฮะคือผมจะบอกว่าตอนนี้เรากำลังถือศีลอดอยู่ก็เลยก็คือจะอดอาหารอดเครื่องดื่มตั้งแต่หัวรุ่ง อ่าตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตก เป็นเวลาหนึ่งเดือนก็ตอนนี้ก็พอ ทุกคนอยู่บ้าน แต่ว่าผมอยากจะประกาศว่าหลังจากนี้ผม อยากจะทำ vlog ของตัวเอง ทุกวันก็คือปกติใครรู้จักผมก็เป็น DEEN Vlog อยู่แล้วใช่ไหมแต่ผมไม่เคยทำ vlog แบบ vlog จริงๆอ่ะนึกออกไหมไม่เคยทำว่าอ๋อชีวิตผมทำอะไรบ้างในวันหนึ่งหรือว่าวันนี้ผมเจออะไรวันพรุ่งนี้ผมเจออะไรอะไรเงี้ยผมจะถ่ายคลิปง่ายๆอย่างนี้แล้วก็โพสต์ทุกวันเป็นคลิปสั้นๆอาจจะไม่ยาว
และตินจะได้ตังค์ไหมถือกล้องให้
อ่ะ อ่ะตินเหรอตินต้องได้ตังค์ <laughs> น้องน้องสาวเรียกค่าไถ่ <laughs> น้องสาวบอกว่าจะได้ตังค์ไหมถ้ากระแสวิดีโอนี้ดีนะฮะถ้ามีคนดูเนี่ยผมจะทำเรื่อยๆทุกวันจนจนจนผมจนผมเบื่อ อาจจะสองวันอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งผมไม่รู้ถ้าสมมุติว่าผมจะทำคือผมจะตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าผมจะทำทุกวันเห็นไหมเห็นไหมลูกชอบ
ยิ้ม
อะไรลูกยิ้มมา <laughs> ผมผมจะทำอย่างเงี้ยทุกวันเป็น vlog จริงๆคือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผม DEEN Vlog แต่ว่าผมไม่ได้ทำ vlog เลยนึกออกไหมฮะแต่ผมจะทำ vlog แบบว่าวันหนึ่งผมทำอะไรผมเจออะไรผมก็จะถ่ายง่ายๆอัปเดตให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็เดี๋ยวดูกันนะว่าจะเป็นยังไงหลังจากนี้จะโพสโพสคลิปทุกวัน vlog ของตัวเองเป็น vlog นี้คือ อี พี ศูนย์แล้วกันนะอินติน
อืม
ติน
มันเมื่อย
vlog นี่คืออี พี ศูนย์นะตินเมื่อยแล้ว <laughs> ตากล้อง ตากล้องบอกว่าตินจะได้ตังค์ไหม ถ่ายถ่ายกี่นาทีแล้วเนี่ยเมื่อยแล้วกี่นาที
กล้องมันหนัก
กล้องไหม เดี๋ยวค่อยถ่ายกับมือถือแล้วกันรอบหน้าสำหรับรอบนี้นะฮะ vlog DEEN Vlog แบบ vlog จริงๆเนี่ย อี พี หนึ่งแล้วไปดูว่าจะเป็นยังไงในใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้น้องอุดูอาเกาหัวละ มาจากไหนกันนี่
มา
มาจากไหนกัน
บ้านจากบ้าน
แล้วมาแล้วมาทำอะไรบ้านรู้ได้ไงว่าบ้านแบร์อยู่นี่
เนี่ยตั้งตั้งนานนั่งนานแล้ว
เรารู้ตั้งนานแล้ว
ห้องแบบเราเข้าคลิป
อย่าอย่า
เข้าคลิปของ
อ๋ออย่าอยากจะมาดูแบร์ทำคลิป
ได้
จริงเหรอ
เจ
เนี่ยแบร์ถ่ายอยู่เนี่ยวันนี้บวชไหมใครบวชบ้าง
บัวกันเลย
คนไหนบวชยกมือหน่อยยกมือหน่อย อ่าสองคนสามคน สี่อ้าว <laughs> กินข้าวยังกินข้าวยัง
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วกิน
กินเมื่อไหร่
วันพรุ่ง
ฮะ
วันนี้วันนี้แหละ
เอาแล้วบวชแล้วบวชอะไรกินข้าว
กินเองฉันเอกกิน กินกินแปดโมง
<laughs> กินแปดโมง <laughs> แล้วบวชอะไรกินแปดโมงบวชอ่าบวชโอเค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 โชคดีอ่าไปเล่นต่อไปเล่นต่อไป
บวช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  บ๊ายบาย
bye bye อ่า ทำอะไรอยู่ในสวน โอ้ดูดูดู อ่าฮ่าฮ่า
น่าจะน่าจะ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ได้มาหนึ่งลูกแล้ว
อะไรนะ
ได้มาหนึ่งลูกแล้ว
อ่าไหนดูหน่อย เก็บลูกอะไร
ไม่ได้อีก
ชมพู่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ได้อีก
แล้วบอก แล้วบอกแบว่าจะขอเก็บเชอรี่เมื่อกี้
ฮะ ชอรี่ไม่ชอรี่หมดแล้ว
ไม่มีหมดแล้ว
อันนั้นต้นนี้ต้น
อ่าเร็วเร็วเก็บอีกเก็บอีกเร็วเอาไปกินแล้วเมื่อกี้บอกว่าบวชมาเก็บลูกนี้ <laughs> ไม่บวชวันนี้ไม่บวชเด้เด้เด้ จะเอาจะเอาตรงนี้ไหมเอาไหม
ไหน
เอาไหมนี่นี่ลูกนี้เอาไหม
เอา
เนี่ยลูกนี้เอาไหม
เอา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 
อ่ะเก็บถึงไหมถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่
ฮารุ
ขึ้นขึ้นเอาเอาอันเอาด้วยจะเอาอันนั้น
อ่าโอเคเอาไปเอาไป
เอาด้วยเอาด้วย
เอาไป
อุ้ม
ไหนไหนเอาอีกไหม
ไม่
ไหนลูกไหนจะเอาจะเอาลูกไหน
เอาอีกเอาอีก ไม่ไม่ได้อีก
จะเอาลูกไหน ยังไม่ได้อีก เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ถือเมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้ถือแล้วลูกนึงไม่ใช่เหรอ คนไหนคนไหนถือเมื่อกี้เสื้อแดงเปล่าสุกยังอ่ะ
ไม่หมดแดงไม่รู้
อ่าเอาไปล้างเอาไปล้าง
อันนี้
แล้วเมื่อกี้บอกว่าบวช งงอ่ะ ฮะ <laughs> คืออะไร บวชบวชนะบวชบวชทุกคนเลยนะเมื่อกี้ตอนยกมือบวชทุกคนเลยนะ
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหรอ
เอาไม่มีแล้วไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
โอเคขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ จะไปล้าง
อ่าไปล้างที่บ้านไปมีก๊อกอยู่ไป อร่อยไหม
อืม
แล้วเมื่อกี้บอกว่าบวช <laughs> อ้าวไปแล้วเมื่อกี้บอกว่าบวช เออไม่เป็นไรเด็กๆไม่ต้องบวชยังไม่ได้ วาญิบนะ
ไม่บวช
ไม่บวชอ่ะสรุปคือไม่บวชแล้วสสรุปใครบวชยกมือหน่อย อะ <laughs> คนนี้บวชชมพู่อยู่ที่มือเนี่ยบวชอะไร
แบบก็ยังไม่บวช บวช
อ่าโอเคโชคดีนะไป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 เที่ยวไปมาอีกแล้ว ต้องการอะไรต่อครับเมื่อกี้ไปแล้วนี่
น้ำน้ำ
อยากกินน้ำอีกแล้ว
อืม
แล้วเมื่อกี้บอกว่าบวช
คนนี้บอกบวชบวชเอ้ย
จะกินน้ำน้องดูอาพี่เขาจะขอกินน้ำอ่ะ
บวชบวช เหนื่อยเดินทางมา
เหนื่อยเดินทางมาอยากได้น้ำ เอาแก้วมาสัก
ห้าแก้วมาห้าแก้ว
โอ้ห้าแก้วขอห้าแก้วด้วย ขอห้าแก้วด้วยทุกคนคืออยากรู้ว่าเรารู้จักกันแล้วใช่ไหม
อืม นานแล้ว
นานแล้วด้วยเหรอ
อืม
คือน้องรู้จักพี่แล้วพี่รู้จักน้อง อ่าโอเคมีแก้วอ่าโอเคแบ่งกัน
แกภาษี
แบ่งกัน
เอาเลยดีกว่า
อ่าไปนั่งไปนั่งกินตรงนู้นไปนั่งกินตรงนู้นใส่น้ำเร็ว
ไหว
น้องน้องรู้จักน้องรู้จักพี่นานแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วแล้วพี่รู้จักน้องนานยัง
ไม่ไม่ไม่รู้
ไม่รู้จัก
ไม่รู้
อยู่ดีๆเขามาขอกินมาขอกิน น้ำอร่อยไหม
อร่อย
อ่าอร่อยเลย
น้ำเย็นใช่ไหม
น้ำเย็นเอาอยากไม่อยากกินน้ำเย็นเหรอ
ไม่รู้ กินอยากกินน้ำเย็นอร่อย
น้ำ
อยากกินน้ำปั่น น้ำปั่นมีที่ไหนล่ะ <laughs> เดือนบวชเขาทัดปิดหมด แล้วเมื่อกี้บอกว่าบวช
กินกุ้งกุ้ง
ดู
ไอ้นั่นเอาอะไรมา
ดูบ้านผม อ่าสำหรับ vlog นี้ เอาไว้เจอกัน vlog หน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้โชคดีครับดู อะไรวะเนี่ย